สวัสดีเพื่อนๆชาว Flight Sim และผู้ติดตาม Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง Flight Sim The Story นะครับกับผมจะพามาบินในสภาพอากาศปิดนะครับ วันนี้เรา take off มาจากสนามบินภูเก็ตนะครับกำลังบินไปท่าอากาศยานตรังนะครับ โดยบินแบบ IFR นะครับ สภาพอากาศรอบทางตอนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับ คือมองไม่เห็นเลยเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ที่ความสูง 4,100 ฟุตนะครับกำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆด้วย vertical speed กำลังไต่ด้วย vertical speed 700 ฟุตต่อนาทีนะครับ speed ตอนนี้อยู่ที่ indicator อยู่ที่ 100 ประมาณ 110 นอตนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังรอ intercept route นะครับ route Whiskey 14 นะครับ W14 นะครับ ถ้า intercept route แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โหมด Autopilot Nav Select Mode นะครับ เพื่อบินเข้าตรังสนามบินตรังนะครับ โดยที่ route ความสูงเราวันนี้นะครับ บินที่ 4,000 ฟุตนะครับ ครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเครื่องช่วยอากาศที่ปกติจะบินแบบถ้าคนเล่น Flight Sim นะครับ จะบินตาม GPS ตามแบบในคลิปก่อนๆผมนะครับ แบบบินด้วย GPS นะครับ หรือว่าบินด้วย FMC หรือ CDU ต่างๆ เนี่ย บางคนเด็กใหม่ที่เล่น Flight Sim อาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันมีระบบนำทางพื้นฐานของ Flight Sim อยู่นะครับ คือการเดินอากาศแบบยุคก่อนนะครับ อันนี้เข็มเริ่มเข้ามาแล้วครับ จะกด nav รอไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องมันจับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องเครื่องช่วยเดินอากาศประเภทวิทยุและทัศนวิสัยนะครับผมครับส่วนวิธีการจูนความถี่เข้าหาสถานี VOR DME นะครับ ให้มาที่ nav mode นะครับ ถ้าใครใช้เครื่องบินรุ่นอื่นก็สามารถจูนหาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้สมมติตอนนี้ผมจูนหาสนามบินภูเก็ตอยู่นะครับ ภูเก็ตขึ้น VOR ขึ้น 116.9 นะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนไปเป็น VOR ของตรังดูนะครับ ตรัง VOR 116.6 นะครับ ก็จะลองเปลี่ยน frequency ดูนะครับ จุด6มันก็จะ ident เป็นสนามบินตรังขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถบิน direct เข้าหาสนามบินได้นะครับ สมมติถ้าเราจูนแล้วเข็มเรามันเบี้ยวเบี้ยวไปข้างไหนข้างหนึ่งนะครับ หรือยังไงนะครับ ให้เราลองหมุน course นะครับ course ให้หมุนให้จนมันตรงนะครับ แล้วก็บินไปตาม heading นั้นดูนะครับ แล้วก็กด nav หมดนะครับ เครื่องบินก็จะ บินเข้ามาตรงคอร์ดเองนะครับ ตอนนี้แล้วก็ต่อมานะครับคือ DME นะครับ DME Distance Measuring Equipment นะครับ มันจะบอกระยะทางของ ระหว่างตัวเรากับสถานีปลายทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ห่างจากสถานีปลายทางไป 36.7 nautical mile นะครับ หรือถ้าใครอยากจะแบบอยู่ดีอยากจะ direct ไปสนามอื่นที่ใกล้ๆนะครับ สมมติว่าผมอยาก direct ไปสนามบินกระบี่นะครับ ผมก็หาความถี่กระบี่นะครับ สามารถหาได้จากiOS เอ้ยขอโทษครับ VOR กระบี่เนี่ยสามารถหาได้จากเว็บ Sky Vector นะครับ VOR กระบี่ขึ้น 110.0 111.0 นะครับ คลื่นนี้นะครับกระบี่ มันก็จะขึ้น IDEN KBI มาให้นะครับ ถ้าใครอยากจะ direct เข้าสนามบินกระบี่นะครับ ก็หมุนจนกว่า คอสมันจะตรงให้นะครับ ตอนนี้ ผมหมุนเกินนะครับ ตอนนี้กระบี่นะครับ ให้บินเข้าคอร์สประมาณ 340 นะครับ สนามบินอยู่ทางด้านหลังเราไปทางซ้ายนะครับ หรือให้เราบิน heading 340 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะบินเข้าตรงเข้าหาสนามบินกระบี่นะครับ เหมือนกันครับ VOR จากสถานี VOR กระบี่อยู่ที่ 23.1 ไมล์นะครับ ก็คือเราอยู่ใกล้กระบี่กว่าตรังนะครับ ต่อมาครับคือการเกาะ Airway นะครับ เวลาใช้ VOR เกาะ Airway นะครับ ให้เราไปดูคอร์สในเว็บ Sky Vector ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมบินอยู่บน Whiskey 14 นะครับ Whiskey 14 ผมออกมาจาก ภูเก็ตนะครับ มันใช้คอร์ส115 นะครับ ผมก็จะใช้คอร์ส115 แต่ผมต้องเปลี่ยนกลับไปเป็น ของภูเก็ตก่อนนะครับ ภูเก็ต 116.9 นะครับ ผมก็จะเซตของภูเก็ตไว้ 116.9 ก็จะเป็น PUT นะครับ แล้วผมก็ set course ให้เป็น 115 นะครับ จะมี flex อยู่ตรงนี้นะครับ flex กลับแปลว่าสถานีอยู่ข้างหลังเรานะครับ ชึบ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 แล้วผมก็กด แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเข็มมันอยู่ซ้ายนะครับ แปลว่าเราตกมาทางขวานะครับ ให้เราบินไปทางซ้ายนะครับ เพื่อเป็นการขึ้น route ขึ้นไปบนแอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ห่างจากสถานีภูเก็ตไป 55.6 ไมล์นะครับ ก็จะค่อยๆเลี้ยวเข้าไปนะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้ nav mode ก็สามารถกด nav mode ได้นะครับ เครื่องจะเข้าไปเองนะครับ ตอนนี้ DME โชว์ว่า nav 2 ตอนนี้ที่ตรังนะครับ อยู่ห่างไป 29.6 nautical mile นะครับ กลับมาเป็น nav 1ตอนนี้ nav 1อยู่ห่างจากภูเก็ตไปตั้ง 57 nautical mile ประมาณ 60 ไมล์แล้วนะครับ เป็นการบินที่เหมาะนะครับในเวลาทัศนวิสัยต่ำหรือเวลากลางคืนนะครับ ครับต่อมานะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้สนามบินตรังเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมจะสับไปใช้ VOR ของตรังนะครับ ห่างไป 21 ไมล์นะครับ แล้วผมก็จะ direct เข้าสนามบินเลยนะครับ ตอนนี้ หมุนให้เข็มตรงแล้วก็กดระบบ autopilot ใช้ nav mode นะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปเอง ถ้าใครบินเครื่องลำอื่นนะครับ ไม่มีคำว่า nav ไม่เป็นไรนะครับ ให้กดคำว่า lock นะครับ LOC นะครับ มันจะล็อกให้นะครับ ต่อมานะครับ ไปดูสนามบินตรังนะครับ สนามบินตรังเนี่ยมันมี approach หลายแบบนะครับ แต่ว่าผมจะทำ localizer approach นะครับ คือเขาไม่มี ILS นะครับ ที่นี่มีแค่ localizer อย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องทำแค่ localizer นะครับ ก็ยากหน่อยนึงนะครับ เป็น localizer runway 18 นะครับ แล้วก็มี VOR runway 18 นะครับ ผมจะลองทำ localizer ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน precision กว่า VOR นะครับ ครับ ตามชาร์ตบอกว่าให้ทำ DME arc เข้ามานะครับ 17 DME arc turn นะครับ เข้ามาที่ความสูง 3,000 ฟุต งั้นผมต้อง descend ไป 3,000 ฟุตก่อน 3,000 ฟุต ลดความเร็วด้วยฟุต arc ที่ 17 ไมล์นะครับ ตอนนี้ผมถึงวงแล้ว ผมต้องเลี้ยวก่อนนะครับ เลี้ยวขวาก่อน แล้วก็ปรับคอร์สไปเรื่อยๆนะครับ เป็น outbound course นะครับ เป็น 295 นะครับ ตอนนี้ถ้าคอร์สได้แล้วนะครับ อันนี้ผมเลี้ยวช้าไปนะครับ เข็มมันก็เลยเข้ามาใกล้เกินนะครับ ต่อไปนะครับ คอร์ดที่ผมจะเข้าต่อคือคอร์ด280นะครับ หรือ 285 ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะแบบ เข้าไปทีละ 10 องศาประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ผมจะค่อยๆเลี้ยวทำอาร์คเข้าไปนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ 16.6 nautical mile นะครับ พยายามแก้ให้กลับไปเป็น 17 อยู่นะครับ ตอนนี้คอร์ดก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ 16.6 nautical mile ดูความเร็วความสูงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแต่คอร์ดอย่างเดียวนะครับ 16.7 แล้วครับ คือยิ่งเราทำอาร์คกว้างอะครับ ยิ่งไกล เข็มมันจะยิ่งเข้า เข็มจะเดินช้านะครับ แต่ถ้าเราทำแบบอาร์คแม่ฮ่องสอนครับ 4 ไมล์ เข็มมันจะเดินเร็วมากนะครับ อย่างเงี้ยครับ เข็มเข้ามาใกล้แล้วนะครับ ก็หมุนไปอีก 10 องศาครับ ก็เป็น 275 นะครับ ผมก็เลี้ยวไปด้วย นะครับ ตอนนี้กลับมาที่ใกล้ 17 DME แล้วนะครับ 17 DME แล้วนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้ overshoot ออกไปนะครับ คือเลี้ยวปีกให้ลึกขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอเข็มมันเข้ามาชนเรานะครับ อันนี้ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ หัดทำอยู่เหมือนกันนะครับ ทำได้นิดหน่อย <laughs> เข็มเข้ามาชนแล้วนะครับ ผมจะเลี้ยวต่อไปเป็นคอส 265 นะครับ ตึ๊ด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  พยายามรักษาไว้ที่ 17 DME ให้ได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะเซต localizer นะครับ เซตคอร์สใหม่นะครับ เซตความถี่ใหม่เป็น 110.3 นะครับ อันนี้ แก้คอร์สใหม่นะครับ คอร์สแก้เป็น 081 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเลี้ยวเข้าไปช้าๆนะครับ DME ยังอยู่ที่ 17 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะค่อยๆเลี้ยวเข้าไป Intercept Final Course นะครับ ตอนนี้ความสูง 3,000 นะครับ Intercept เร็วๆสิ ผมขอเลี้ยวก่อนนะครับ ผมกลัว overshoot ออกไป ตอนนี้เหมือนเครื่องจะจับ localizer ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ descend ต่อมานะครับที่ จุด ตังวิสกี้1นะครับ ตังวิสกี้1ต้องอยู่ที่ 2,600 นะครับ หรือ 10 ประมาณ 10 DME นะครับ เครื่องกำลังเลี้ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมตั้งความสูงเกินมา100ไม่เป็นไรนะครับ ข้างหน้าเหมือนมีภูเขานะครับ ขออยู่ 3,000 ไปก่อนแล้วกัน ขอข้ามเขาไปก่อนนะครับ แล้วผมค่อย descend ลงไปที่ 2,600 ฟุตนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ อยู่ที่ความสูง 2,600 ฟุตนะครับ ระยะห่างตอนนี้ก็ 9.3 DME นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปความสูงต่อไปที่ 6 DME นะครับ จะอยู่ที่ 1,900 นะครับ ผมจะค่อยๆ descend ลงไป 1,900 ฟุตนะครับ เอ๊ะเหมือนเห็นเครื่องสองลำที่สนามบิน 4177 กับ Tiger AA5 ครับ เหมือนเห็นรันเวย์อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ รู้สึกจุดต่ำสุดที่จะลงมาได้นะครับ คือ ประมาณ 600 ฟุตนะครับ นี่ผมขอค้างไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ขาว2แดง2พอดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่5จุดผมต้องลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่5ไมล์แล้วนะครับ ผมเหมือนจะมาค้ำไปหน่อยนึง ผมจะลงไป600ฟุตนะครับ ตอนนี้ผมจะลดความเร็ว กางแฟบ แล้วก็กางเกียร์นะครับ Three green lights นะครับ landing gear check แฟบจะกางได้ก็ต่อเมื่อเข้า white arc นะครับ อันนี้ผม กางก่อน ขอโทษนะครับ ลืมดูนะครับ ความเร็วกางแฟบคือ white arc ตรงนี้นะครับ จะกางแฟบได้ เข้า white arc นะครับ ถึงจะกางแฟบนะครับ อะไรเนี่ย ใครตัดหน้าฉันเนี่ย สองลำนี้นี่ ปลด autopilot แล้วนะครับ มันจะหลบบินด้วย manual เข้าไปต่อนะครับ
โอ้แต่ดีมานี่ติดตอนบินคุยกันนะ
ถ้าเลี้ยวออกจากรันเวย์ให้ปิดทรานสปอนเดอร์ด้วยนะครับ ครับในเวลากลางคืนนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นเส้นแท็กซี่เวย์นะครับ ให้แท็กซี่ตามไฟสีเขียวไปนะครับ เอ๊ะ อันนี้เรามาถูกสนามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอไปจอดหน้าอาคารก่อน เหลืออาคารผู้โดยสารมันอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ นี่อยู่นี่ นี่ท่าอากาศยานตรังนี่อยู่นี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าผมจะมาทำเรื่อง ADF แล้วก็ ILS นะครับ ครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ